สวัสดีครับ ท่านผู้บริหารและพนักงานทุกท่านนะครับ จากโครงการ Fin ดี Happy Life นะครับ episode วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการรู้จักอัตราดอกเบี้ยเงินกู้นะครับ อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ธนาคารนะครับ จะมีแบ่งออกมาเป็นประเภทหลักๆสองประเภทนะครับ ก็คืออัตราดอกเบี้ยคงที่นะครับ กำหนดเป็นตัวเลขคงที่ในช่วงเวลาที่กำหนดนะครับ เช่น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีตลอดสัญญานะครับ ต่อไปอีกอันนึงนะครับ ก็คืออัตราดอกเบี้ยลอยตัวนะครับ อัตราดอกเบี้ยลอยตัวจะเปลี่ยนแปลงไปตามต้นทุนของสถาบันการเงินแต่ละแห่ง ซึ่งจะประกาศทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ สำหรับใน ระดับบุคคลธรรมดาทั่วไปนะครับ เราจะใช้เรทที่เรียกว่า เอ็ม อาร์ อาร์ นะครับ เอ็ม อาร์ อาร์ ก็คือ Minimum Retail Rate นะครับ เป็นเรทที่ใช้สำหรับลูกค้ารายย่อยนะครับ เช่น สินเชื่อบุคคล สินเชื่อที่อยู่อาศัยเป็นต้นนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่า เอ็ม อาร์ อาร์ ตัวนี้นะฮะ เราจะ กู้กับธนาคารไหนดีที่ได้ดอกเบี้ยแบบลอยตัวที่ถูก ถูกกว่านะครับ อันนี้เป็นเคสตัวอย่างนะครับของ ธนาคาร A แล้วก็ธนาคาร B นะครับ ธนาคาร A เนี่ยคิดดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ลบสองนะฮะ ส่วนธนาคาร B นะครับคิดดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สองจุดห้า ทีนี้เราก็มาดูข้อมูลอัตราดอกเบี้ยอ้างอิงของทั้งสองธนาคารนะครับ กรณีของธนาคาร A นะครับ เอ็ม อาร์ อาร์ อยู่ที่ แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ธนาคาร B เอ็ม อาร์ อาร์ อยู่ที่ เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ตามที่ได้แจ้งเอาไว้นะครับว่าตัวนี้มันเป็นอัตราดอกเบี้ยลอยตัวนะครับ ทุกครั้งที่เราดู อัตราดอกเบี้ยอ้างอิง เราจะต้องเอามาลบด้วยในสมการที่บอกไว้ว่า เอ็ม อาร์ อาร์ ลบสอง เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สองจุดห้า นะครับ มาเรามาดูตัวอย่างในเคสนี้นะครับ กรณีธนาคาร A เนี่ย เขาระบุไว้ว่า เอ็ม อาร์ อาร์ ลบสอง นะครับ นี่คืออัตราดอกเบี้ยที่เขาคิด เพราะนั้นเนี่ยกรณีที่ เอ็ม อาร์ อาร์ ก็คือ แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยจริงที่เราจะโดนคิดเนี่ยก็คือ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลักษณะนี้นะฮะ ทีนี้มาดูกรณีธนาคาร B นะครับ เอ็ม อาร์ อาร์ เขาอยู่ที่ เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขาคิดอัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สองจุดห้า เพราะฉะนั้นเนี่ยดอกเบี้ยที่เขาคิดจริงๆเนี่ยมันก็คือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามสมการที่ท่านเห็นบนหน้าจอนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าถ้าเราจะเลือกกู้เนี่ยเราก็ควรจะกู้กับธนาคาร A ที่คิดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยถูกกว่าธนาคาร B นะครับ ผมก็จะฝากทิ้งท้ายเอาไว้ด้วย คิว อาร์ Code นะครับ ตัว คิว อาร์ Code เนี่ยท่านสามารถลอง ยิงนะครับ ลองยิงแล้วก็เข้าไปดูตารางการเปรียบเทียบนะครับ อัตราดอกเบี้ย อ้างอิงของแต่ละธนาคารได้เลยนะครับ จะมีทุกธนาคารที่เขาจะมีเรทมาให้เลยนะครับ ในส่วนของ เอ็ม อาร์ อาร์ นะครับ ท้ายสุดนี้นะครับ ก็ ทุกท่านอย่าลืมนะครับ เรามีกิจกรรมประกวดสนเทศกันในวันเสาร์นี้ ยังไงก็คอยติดตามและให้เป็นกำลังใจกับเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่จะมาสนเทศเกี่ยวกับ การนำประโยชน์ของกิจกรรมฟินดีเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ กลุ่มนี้จะเป็นคนที่ ชนะเลิศในโซเชียลมีเดียในเดือนตุลาคมที่ผ่านมา วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับ สวัสดี